สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ The High Priestess ค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาววันจันทร์ค่ะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรืออาจจะเป็นชาว ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่เคยแบบแต่งงานแล้วหย่ามาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บางคนเนี่ย อืม เลิกรา กับความสัมพันธ์เก่าๆ อืม ตัดขาดอย่างชัดเจน ที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะคาราคาซังขนาดไหนนะคะ ก็ ตัดขาดจบต่อกัน อืม กลายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายกลายเป็น ชายหญิงที่มีตำหนิ แต่ตำหนิในที่นี้ไม่ใช่ตำหนิที่ไม่ดีนะ หมายรู้สึกว่าการที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะ มัน มันไม่ใช่จุดด้อย มันไม่ใช่จุดเสีย เออ แล้วมันก็เป็นสิทธิ์นะคะ สิทธิส่วนบุคคลที่จะสามารถ กลับมารักตัวเอง กลับมาใช้ชีวิตให้ดีได้ คุณก็คือคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ ในทุกๆวัน ในทุกๆสถานการณ์นะคะ อืม บางคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลครอบครัว ดูแลตัวเอง ดูแลลูก อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะไปข้องเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ บุคคลเหล่านี้ก็ได้นะคะในอดีตที่ผ่านมาเนาะสองนะคะ อาจจะนะชาวธาตุน้ำบางบางบางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะกับคนที่มีเจ้าของอืมนะคะหรือคนที่มีเจ้าของนี่แหละนะคะมายุ่งเกี่ยวกับคุณทำให้คุณกลายเป็นตัวเลือกทางเลือกกลายเป็นคนในความลับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสกิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่ ควีนถือไม้เท้าค่ะ สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยกันเองนะมีธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะชาวธาตุน้ำคุณอาจจะละทิ้ง เขาเรียกว่าปัญหาที่มันแก้ไม่ได้อะเหมือนกับพักไว้ก่อนแล้วแบบพาตัวเองไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับ สังคมรอบข้างอยู่กับครอบครัวนะคะมันก็มีวันหยุดเนาะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะพักวางปัญหาที่แก้ไขไม่ได้หรือว่าอะไรก็ตามอะที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตอะเหมือนณตอนนี้พอคุณมีวันหยุดมีเวลาว่างอะแล้วคนรอบข้างก็พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างพร้อมเพรียงอะตัวคุณก็อาจจะแบบไปเขาเรียกว่าพักเรื่องเหล่านั้นไว้ก่อนแล้วไปแฮปปี้ไปมีความสุขกับกับคนที่เขารักคุณน่ะเออจริงๆกับครอบครัวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเป็นเหมือนกับตัวคุณจะพาตัวเองไปพักใจอะค่ะเออประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนเมษายนของชาวธาตุน้ำเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress เก้า อ่ะ ไม่ใช่เก้าสิไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์นะ มีธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟนะคะ จะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณยังคง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังคงกอดเก็บ ยังคงคิดถึง ยังคงรัก ยังคงห่วงใยคนคนนี้อยู่ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะ เออ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆอะคุณจะ เขาเรียกว่า คุณจะมีความห่วงใยมากๆ แต่คุณก็บาง บาง บางเคสเนาะที่เป็น third หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนในความลับหรือความสัมพันธ์นี้ที่มันพัฒนาไม่ได้ มันเหมือนกับย้อนแย้งอะ ใจหนึ่งเราก็อยากที่จะกอดคนคนนี้ไว้ ยังกอด ยังอยากที่จะกอดความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็พยายามที่จะหักห้ามใจเหมือนกันนะคะ พยายามที่จะกลับมารักตัวเองอะ อืม เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอะให้คุณได้เท่านี้ เออ มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ตัวคุณน่ะพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะรับนะคะ แต่ตัวเขาอะเหมือนกับเขาอะไม่มีการให้คุณเลย อืม รับอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ สามเหรียญค่ะ บางคนรู้จักกันหรือว่าทำงานที่เดียวกันเนาะ เป็น connection ในเรื่องราวของการงานนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Star ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ความจริงแล้วตัวเขาอะมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยทำงานที่เดียวกันนะคะ เป็น connection ที่เกี่ยวเนื่องกันในเรื่องราวของการงาน ความจริงแล้วตัวเขายังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็น third อะ เขาก็เสียใจที่มันไปได้ไม่ถึงสิบอะ มันได้แค่เก้านะคะ ไปได้ไม่ถึงสิบ ทำไม่ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุ่มเทไม่ได้นะคะ ได้แค่บางช่วงบางเวลาที่ ที่จะมอบให้เท่านั้นน่ะ อืม เขาก็รู้สึกเสียดายแล้ว แล้วก็รู้สึกเสียใจที่เหมือนกับเราเจอกันช้าไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ The Moon และเป็นไพ่ Justice นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีมีนลัคนามีน ชาวราศีกุมลัคนากุม ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ เอ่อ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ยังคงแบกกันและกันไปอยู่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายยังอยากที่จะแบกความสัมพันธ์นี้ไปต่อ ทั้งๆที่รู้ว่าในอนาคตอะค่ะ ก็เห็นถึงความไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ในอนาคตรู้อยู่แล้วว่ามัน ว่าสักวันหนึ่งอะ การที่เราแบกความสัมพันธ์ที่หนักมากๆเนี่ยสักวันหนึ่งก็ต้องปล่อย แต่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยยังไม่มีใครที่จะอยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ก็ยังคงอยู่แบบนี้อยู่นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Tower นะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The Lover นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มายรู้สึกว่า เอ่อ การที่จะตัดกันและกันไปอ่ะ มายรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งหรือตัวคุณเองอ่ะจะต้องเข้มแข็งมากๆ จะต้องแบบแน่วแน่ จะต้องนิ่งนะคะ แล้วก็จะต้องรักตัวเองได้อย่างมากๆที่สุดเลยทีเดียว ถึงจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ตัดสินใจด้วยเหตุและผลโดยที่ไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่อารมณ์ของคุณแบบดาวลง เมื่อไหร่ที่คุณใจอ่อน เมื่อไหร่ที่คุณอ่อนไหว คนคนนี้จะเข้ามานะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในตัวคุณในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นลองไตร่ตรองดูคิดดูให้ดีนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ที่คุณถืออยู่ที่คุณอยากจะถืออยากจะแบกอยู่เนี่ย มันคุ้มค่ากับความเสียใจในอนาคตที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่าเยียวยาหรือไม่นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ